สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Cream.c Channel นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครีมก็จะมาทำคลิปพาเที่ยวสังขะหนึ่งวันนะคะ เราจะมาดูว่าที่สังขะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่แรกเลยนะคะ ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ที่แรกที่ครีมจะพาไปนั่นก็คือ สะพานไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนเจอสะพานค่ะ
อืม
สะพานสอง นี่นะคะ แล้วก็มีสะพานบวกนะคะ เขาเพิ่ง
ลูกบวบค่ะ
เออนั่นแหละ <laughs> เขา เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะคะไม่มีนานนี้เองนะคะ ก็ถ่ายรูปสวยมากค่ะทุกคน ถ้ามานี่ต้องไม่พลาดค่ะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ
เดินไปเลยค่ะ
ถ้ามานะคะก็ให้มาเดินช่วงเช้าๆหรือไม่ก็เย็นๆนะคะ
โอ๊ย
ตอนนี้คีมาแบบประมาณบ่ายสามนะทุกคนเพราะว่า
หมาป่าป่า
<laughs> เออนั่นแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเพราะเพราะว่าเดี๋ยวครีมจะไปที่อื่นอีกใช่ไหมกลัวแบบมันจะมืดอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เลยมาช่วงนี้นะคะ
ก็เป็น คนซื้อของให้มัน ว่าเขาเอาเรือออกไปใช่ไหมดูแบบ ดูไอ้นี่
นี่วิวดีมาก
อันนี้ อันนี้แพ้กูเองนะเว้ย ไม่ใช่ค่ะไปค่ะไป
เข้าสู่ช่วงโม้นะคะ
ทีบลงน้ำทีบลงน้ำทีบลงน้ำ
ร้อนมากค่ะทุกคน แนะนำนะคะ อย่ามาช่วงบ่ายๆนะคะ ให้มาช่วงประมาณแบบห้าโมง ห้าโมงหกโมงแล้วก็ตอนเช้าๆอะไรเงี้ยหมอกลงจะสวยมากนะคะทุกคน
เราจะกระโดดเล่นน้ำนะ
เฮ้ยมีคนจะกระโดดน้ำค่ะ กระโดดแล้ว
เชื่อมันแดกขี้เหย
<laughs> ไอ้สัส โอเคค่ะดู ก็คือเดี๋ยวครีมจะไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็แปะไว้ให้ทุกคนนะคะตรงนี้ว่ามันสวยขนาดไหนนะคะถ้าถ่ายรูปนะคะ ค่ะ นี่นะคะตากล้องของเรา <laughs> ถ่ายแล้วเหรอ ก็ ประวัติของสะพานไม้นะคะครีมไม่รู้อะไรมากนะทุกคนถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมานะคะมันจะมีเด็กนะคะคอยอ่าจะมีเด็กเออ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าไกด์หรือว่าอะไรนะแต่แบบมันไม่ถึงกับไกด์อะทุกคนแค่แบบ
กูช่วยกระตกมือกูช่วยกระตกมือกูช่วยกระตกมือ
แค่แบบว่า มาแบบยังไงอะ บอกประวัติอะไรเงี้ยแล้วแบบใครจะให้ตังก็ให้อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นมั้งค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้ประวัตินะคะก็ต้องมาที่นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ ร้อนนะคะตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะทุกคนเพราะตอนนี้มันคือช่วงหน้าหนาวใช่ไหมก็ไม่ค่อยร้อนมาก ลมพัดมาตลอดนะคะทุกคน ดูคือทางนี้ก็สวยมากเหมือนกัน อืม มาสะพานนะคะก็ต้องมาถ่ายรูปใช่ไหมทุกคน <laughs> โอเคเขิน นี่ทุกคนเขาเป็นอะไร <laughs> ก็เดี๋ยว ครีมจะไปจะพาไปวัดนะคะสถานที่ที่สองนะคะที่ คนที่มาท่องเที่ยวที่นี่จะต้องไปนะคะก็คือวัด ก็เดี๋ยวครีมขอกลับบ้านไปอาบน้ำนะคะครีมเป็นคนมอญนะคะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นวัดนะคะเขาจะให้ใส่ผ้าถุงไปนะคะครีมจะใส่ชุดมอญให้ทุกคนดูนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะว่า วัดเนี่ยมีอะไรบ้างสวย เนี่ยมีอะไรบ้างสวยไหม เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ โอ๊ยเจ็บ นี่นะคะชั่วร้ายมาก
เจียงเย่เจียงเย่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา
เจียงเย่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะเพื่อนๆ
โอ้
เดี๋ยว ภาษา โอเคโอเค
ภาษามอญค่ะภาษามอญนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ไปวัดค่ะวันนี้เราจะทำบุญกันหน่อยเนาะ
โอเค
ทำบาปมาเยอะแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด
เพิ่มเพิ่มบุญเสริมดวงของตัวเองหน่อยค่ะ
เอ่อแพมบูน
เพิ่มบุญนะ
บ๊ายบาย
เราก็จะ
บ๊ายบายค่ะ
เราก็จะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็จะมีพระมาสวดนะทุกคน เราจะไม่แบบไปนั่งฟังพระสวดนะ เราจะมาถ่าย เอ้ย ไปไหว้แบบวันเกิดของแต่ละคนนะ ไปค่ะ ไปข้างบนกันนะคะ
เอาเอาเอา
ทุกคน เราต้องใส่แมสด้วยนะคะ ในช่วงโควิด
เอาธูปเทียน
ก็เขาก็จะมีบริการให้นะทุกคน ไปค่ะ เราก็จะมาไหว้ตรงนี้กันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยไปไหว้ตามวันเกิดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ตามวันเกิดเลยนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบว่าพระตามวันเกิดของเราเลย เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ก็ไหว้ตามวันเกิดอะไรอย่างงี้นะคะ เวลาแบบสมมติใครเกิดวันไหนอะไรเงี้ย ก็จะมาไหว้ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะได้ยินเสียงพระสวดนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันวันพระนะคะ พระก็จะสวดอยู่ด้านบนนะคะ ก็ผู้หญิงนะคะไม่สามารถขึ้นไปได้นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปไหว้เอ่อพระตามวันเกิดเลยละกันนะคะ ไปค่ะ อืมนะคะ ค่ะ นี่เราก็อยู่ที่พระวันเสาร์นะคะ ครีมก็จะมาไหว้เพราะว่าครีมเกิดวันเสาร์นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้อ่ะเมื่อวานใช่ไหมครีมพาไปวัดแล้วมันไปได้ไม่ทั่วแล้วมันก็ถ่ายได้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะวันนี้ครีมก็จะพามาใหม่นะคะจะไปให้ทั่วเลยเราก็มากินโจ๊กกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครีมจะพาขึ้นไปวัดใหม่นะคะเมื่อวานเนี่ยเรายังถ่ายได้ไม่ครบเราจะพาไปใหม่นะคะขอกินก่อนนะคะไอ้นี่หิวแล้วโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะครีมก็พามาวัดแล้วนะคะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดวังวิเวการามนะคะเราจะพาเข้าไปดูในวัดข้างในนี้ก่อนนะคะไปค่ะก็ถ้ามาวัดนะคะก็คือเมื่อคืนอะครีมพาไปแล้วครีมไม่ได้แบบพาขึ้นมาวัดนี้ครีมก็เลยมาถ่ายให้ใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาลงไปวัดเมื่อกี้ใหม่เนาะเออวัดเมื่อกี้อะไร <laughs> วัดเออเจดีย์ใหม่นะคะนี่นะคะเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไปที่เดียวกัน
นี่นี่กูกูบอกแล้วบอกบอกวันนี้
เรา เราก็เอาธูปเทียนนะ
วันในในวันนี้วันว่าง
แล้วก็ หนาวมากค่ะทุกคนไปค่ะ
สามคนเฮ้ยไอ้หมวยไปด้วยใช่ปะ
สวยมากค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเราจะไม่เข้าไปข้างในนะคะเราจะถ่ายให้ดูก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าทางนี้เดี๋ยวนะไปเราไม่เดินตรงนู้นวะ
เออทำไมไม่เหลือ
ไป สวยมากเลย ที่วัดนะคะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากค่ะทุกคน ปกตินะคะ ตรงเนี้ยที่เป็นเหล็กเขาจะใส่เป็นรูปนะคะ รูปที่แบบเหมือนเป็นความทรงจำนู่นนะคะ มันจะมีตั้งแต่นู้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะเป็นความทรงจำนะคะ ของที่วัดอะไรอย่างนี้นะทุกคน ถ่ายใกล้ๆ นี่นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้วัดเขาเรียกว่าอะไรวะโบสถ์เหรอ ที่แบบมีที่เสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็ไปวัด นี่แล้วมาอ่าน นี่เราได้ยี่สิบหกนะคะ ใช่ปะอันนี้
อืมอืม
อ่ายี่สิบหกวันที่ของมาของทีมนะคะ ก็จะได้ประมาณว่าตอนนี้นะคะ ความทุกข์อะไรที่มีอยู่เนี่ยก็จะหายไป แต่ว่าก็ต้องใช้ชีวิตแบบว่าไม่ประมาทนะคะ ทุกคนเรื่องความรักก็ ก็ยังไม่ถึงเวลานะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาไปวัดข้างล่างกันเลยค่ะ เป็นเจดีย์นะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนเราก็พามาวัดนี้ใหม่นะคะ ก็เราจะไม่ขึ้นไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงก็ได้นะ นี่นะคะก็จะเป็นวัดในตอนเช้านะคะ เอ่อโอเคค่ะ ก็ครีมได้พาไปแล้วนะครีมก็ไม่ขึ้นไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ <laughs> จะสิบโมงแล้วนะคะ แล้วก็หิวนะคะ ไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวครีมจะพาไปวัดจมน้ำนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะพาไปวัดจมน้ำนะคะ
วัดจมน้ำ
ตอนนี้ครีมใส่เสื้อหนาวมานะ เพราะว่าร้อนมากค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันนะคะ บ๊ายบาย เราก็มาถึงแล้วนะคะ วัดจมน้ำค่ะทุกคน
เย้
นี่นะคะ ไปค่ะ เราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
เสียงหลานกูมา
นี่ทุกคนสวยมาก มาถ่ายรูปแบบคูลๆ <laughs> เอ่อแล้วก็นู่นมีวัดตรงนู้นอีกนะคะ ก็ช่วงนี้น้ำมันก็จะลดนะทุกคน แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็จะมองไม่เห็นเลยอะน้ำมันจะขึ้นปิดเลยนะคะทุกคน ถ้ามาก็ให้มาช่วงนี้นะคะ ช่วงแบบหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะมาได้ นี่ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังสร้างหรือปรับปรุงหรืออะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ต้องเข้าเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของวัดจมน้ำนะคะ ก็ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้านะคะ เขากำลังแบบปิดปรับปรุงนะคะ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เข้าไปข้างในเราเดินรอบๆเอาละกันนะคะค่ะทุกคนเราก็ถ่ายให้ดูได้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ที่จริงมีอีกสองที่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวในสังขะนะคะ แต่ว่าครีมเนี่ยไม่สามารถพาไปได้นะคะในช่วงนี้นะคะ มันคือแม่น้ำซองกะเลีย แล้วก็เป็นอะไรนะ เจดีย์สามองค์ใช่ปะเออที่อยู่กับติดฝั่งพม่านะคะ เดี๋ยวครีมจะไปแปะรูปไว้ให้นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเนี่ยก็มาได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องครีมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปครีมจะทำอะไรเนี่ย ก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ บาย